ไม่รู้จะแคมใคร แป้ง ทันแล้ว อ๋อคนนี้เหรอชื่อแป้ง
นี่คือขวัญใจหมีชมพูเนี่ยพอแป้งทวิตมาปุ๊บหมีชมพูมันลุก
ไม่เห็นทุกคนตอแป้งมาเลยอะแล้วแป้งตายแป้งแป้ง
เป็น
น่ารักนะ
ที่คาดผมใช่ไหมพี่แป้ง
ที่คาดผม
มีใครจะทำอะไรกับเขาไหม เราจะต้องไปแล้วใครทำอะไรไหม
โอ้โห
จะให้ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
เอาไว้สวยๆได้ไหมอ่ะ
เอ็ม ไปนะ
มันโฟกัสไม่ได้ค่ะพี่จอยถ่ายยัง
พี่จอยจะถ่ายยังไง
มาทันเลยเหรอ
ถ่ายไหม
และเอ็นเค
ของดิ เพื่ออะไรการถ่ายอยู่ข้างหลัง
พี่ชายไปไหนอ่ะ
เอาไปเด็ก
บอกเลย
อยากถ่าย
พี่ฝ้ายทำไมไม่มีรูปเลยอ่ะ
แม่เปิดล็อกนะ ได้ข่าวว่าเมนน้ำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปถ่ายวิดีโอ
ขอบคุณค่ะ
ตายเก่งจัง
เฮ้ยเขาถ่ายเสร็จก่อน
จิ๊บเก่งจ้ะ
ขอโทษขอโทษ เด็กร้องไห้ค่ะ
ครับผมไปละ บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เกลไป ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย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 ฮะ อย่าไปปิดหน้าคนอื่นเขารู้ไหม เป็นคนทำใช่ไหมพี่ตาย
ไม่ใช่เลย
หามาก
เด็กร้องไห้ค่ะ
ครับผมไปละ บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เกลไป ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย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 ฮะ อย่าไปปิดหน้าคนอื่นเขารู้ไหม เป็นคนทำใช่ไหมพี่ตาย
ไม่ใช่เลย
หามาก
ไปหาแฟนหรือเปล่าคะมา ไม่ทำนะไม่มาหาไปหาแฟนนะคะ บ๊ายบาย ดีค่ะ